ดูแม่น้อยนึ่งปลาดู พูดน่ะโอ้โหดูนึ่งปลาดู เห็นไหมคะ นึ่งปลา สุดยอดเลยดูโอ้สุกแล้ว สุกไหมเดี๋ยวดูก่อน เผื่อมันไม่สุกมันจะ นี่เห็นไหมโอ้ยหัวปลาช่อน ดูไข่มันโอ้ยสุกแล้วเหรอเนาะ โอ้โอเคปิดได้แล้ว โอ้ สุดยอดสุดยอด จะกินกับใครดีเนาะ โอ้โหสุดยอดเลย เดี๋ยวนะคะ แม่น้อยจะอุ่นข้าวเจ้าข้าวสวย มีข้าวเหนียว แต่อยากกินข้าวสวย เร่งว่างบ่ ไป อุ่นข้าวสวยก่อนนะคะ เพราะเมื่อคืนนี้เอาไว้ในตู้เย็น อุ่นให้มันเย็นไปร้อนสักหน่อย อุ้ยเอาช้อนหนึ่งปลาได้อีพ่อไอแม่เอ้ย แล้วหนูจะกินกับใครล่ะคะดูสิ ตัวเบลอดูหัวมันปุ่นอ่ะโอ้ย อายร้อนถูกโทรศัพท์ฉัน โอ้โอ้โอ้ร้อนไหม อือ อยู่คนเดียว กินคนเดียว นี่นึ่งผัก ผักนึ่งแล้วดูสิอยู่ใน อยู่ในซึ่งก็มีผักอีกเลยมีดอก นี่เห็นไหม นึ่งมะเขือ ผักเยอะแยะเลยค่ะ อยู่ในตู้เย็นก็โอ้ยอยู่ใน ในซึ่งก็มีพวก ผักดอกผักดอกอะไร อะไรเหมียว เหมียวเธอหิวปลาเหรอเหมียว หืม ไปไกลๆเธอมาจากไหนไปทางนั้นเลยไปเดี๋ยวจะให้กิน ไป เดี๋ยวให้กินนะจ๊ะ ให้คนกินก่อนแมวกินทีหลังนะลูกนะ เดี๋ยวให้มันสักพักหนึ่งให้ให้แม่หิวก่อน โอ้ยนี่เห็นไหม โอ้ยรถขยะไม่ไม่เอาขยะเลยดูสิ แย่มากรถขยะ โน่นต้นมะเขือต้นตะไคร้ หน้าบ้าน ยังไม่มีคนถางให้เลยนี่ ต้นไม้อยู่บ้านแม่น้อยเห็นป้า อันนี้เขาเรียกต้นอะไรต้นต้นจันผาใช่ไหมนี่ นี่ นี่จันผา มีสองต้นโน่นอยู่โน่นต้นหนึ่ง อยู่ใกล้ๆต้นมะกรูดโน่นข้างหลังก็เป็นอพาร์ตเมนต์เห็นไหมนะ โน่นอพาร์ตเมนต์ติดบ้านเลย นี่ต้นจันผานะคะนี่ ต้นมะเลือเลย อันนี้โกดังแสงทองนี่ อันนี้ต้นขนุนตัดทิ้งละ ต้นมะม่วงตัดหมด มันปิดบ้าน ปิดหลังคาบ้านมัน โอเคแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ